สะอาดเอี่ยมดีกว่าสกปรกเลอะเทอะนะครับผมก็เลยตรวจตราห้องทดลองเป็นประจำนะครับ ส่วนใหญ่จะสังเกตได้เลยว่าถ้าใครเดินถือแม่เหล็กเข้ามาด้วยแล้วก็จะมีของหล่นลงมาเกลื่อนกลาดไปหมดครับเช่นลูกตะกั่วจากการทดลองคราวก่อนอยากเอาไปชั่งกิโลขายอยู่เหมือนกันครับแต่ว่ามันหนักมากเลยเดี๋ยวผมจะลองยกให้คุณดูเป็นตัวอย่างนะครับว่ามันหนักแค่ไหน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเห็นไหมครับว่าหนักแค่ไหนสงสัยก็จะต้องตัดเป็นชิ้นๆซะก่อนนะครับแต่ผมต้องการวิธีที่เร็วที่สุดครับ ผมควรลองใช้ราชาแห่งเชื้อเพลิงอย่างเบนซินดีไหมเติมลงไปในรูนี้แล้วก็ปิดฝาแล้วก็เอาไปใส่ในไมโครเวฟใช้ไฟ800 วัตต์เพื่อให้มันละลายใช้เวลาแค่10 วิก็ได้ยินเสียงบึ้มตายกันทั้งหมู่ทั้งเหล่าทั้งห้องส่งเลยดีไหม หรือผมควรจะใช้ไนโตรเจนเหลวเป็นตัวช่วยดีครับเติมน้ำลงไปในลูกตะกั่วแล้วก็ปิดฝาเอาไปใส่ในไนโตรเจนเหลวดีไหมครับปังลูกตะกั่วระเบิดตายกันทั้งห้องส่งอีกเหมือนเดิมหรือควรจะใช้เพื่อนเก่าของผมโหลแก้วสุญญากาศดีแล้วครับผมจะใส่วิปครีมลงไปในลูกตะกั่วปิดฝาแล้วพอผมเอามันไปใส่ในโหลแก้วแล้วดูดอากาศออก อากาศในครีมก็จะพองตัวลูกตะกั่วระเบิดตายหมู่กันทั้งห้องส่งเหมือนเคยครับดีไหมครับคุณเอริชมัน
แต่ห้ามใครตายก่อนที่จะตอบคำถามนี้นะคะคำถาม สิ่งใดสามารถทำให้ลูกตะกั่วแตกได้เร็วที่สุด ข้อ 1 เบนซินและเตาไมโครเวฟ หรือข้อ 2 วิปครีมและโหลสุญญากาศ หรือข้อ 3 ไนโตรเจนเหลวและน้ำ
ครับดูท่าทางคงกลัวขึ้นมาแล้วล่ะสิเพราะอีกไม่ช้าต้องมาสละชีพเพื่อชาติกันแล้วครับ Professor ไฮเนอร์เจ้าเก่าจะเติมเบนซินลงในลูกตะกั่วแล้วนะครับ ครับส่วนผมขอเตรียมวิปครีมก่อนนะ จะใส่แล้วนะต้องค่อยๆทำนะเนี่ยเดี๋ยวหก ครับอีกนิดนึง ได้ละแล้วนี่เพื่อเป็นตัวอย่างผมจะบีบครีมลงไปในถ้วยแก้วของเราใบนี้ด้วยนะครับเอาละ อึ๊บ ครับ ปิดฝามันซะ วิปครีมนี่อร่อยดีนะฮะ พร้อมไหม เอาเสร็จแล้วเหรอ ดีมากโอเคใส่ในไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ ครับ ปิดเตาแล้วกดปุ่มเลยนะ มาช่วยกันนับถอยหลังหน่อยนะครับ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ว้าวตกใจใช่ไหม หรือเปล่า ก็ยังนั่งกันอยู่ดีดิฮะแสดงว่าข้อหนึ่งผิดนะครับและเหตุผลถึงไมโครเวฟจะทำให้น้ำเดือดได้แต่ว่าในเบนซินมีสารประกอบของไฮโดรคาร์บอนที่ไมโครเวฟทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากนี้การที่ลูกตะกั่วถูกปิดสนิทไม่สามารถทำให้ก๊าซติดไฟและระเบิดได้ครับแต่ก็ขอย้ำว่าห้ามทำตามอย่างเด็ดขาดนะครับ <laughs> เปิดเตาดีกว่าห้ามเลียนแบบนะครับมาดูที่ครีมกันบ้าง อยู่ในนั้นหมดแล้วเหรอดีมากเปิดเครื่องดูดอากาศเลยนะ อากาศเริ่มถูกดูดออกไปแล้วผมว่าเราไปหาอะไรกินกันก่อนดีไหมครับพายแอปเปิลก็ดีนะผมว่านะแต่ว่าวันนี้ไม่มีวิปครีมไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามันหายไปไหนนะครับ หมดเวลาโม้แล้วคงเห็นนะครับว่าอันที่จริงแล้วเมื่อดูดอากาศออกจากวิปครีมยิ่งทำให้ครีมเกิดการพองตัวครับครับ นี่ ไม่มีอะไรมากกว่านี้อีกแล้วละครับพวกเราก็ยังมีชีวิตกันอยู่ดีนะครับแรงดันภายในลูกตะกั่วกับสุญญากาศมีค่าต่างกันแค่1 บาร์เท่านั้นเองครับแค่นี้ไม่พอที่จะทำให้ลูกตะกั่วนั้นแตกได้หรอกครับคำตอบข้อ2จึงผิดครับช่วยชาติประหยัดไฟหน่อยนะครับ ก็เหลือแค่คำตอบข้อ3ที่อาจทำให้เราถึงฆาตได้ครับเอาละครับมีคนตอบถูกด้วย ทุกท่านคงทราบแล้วว่ามันคือไนโตรเจนเหลวครับ ผมเทเลยนะครับไนโตรเจนเหลวนี้มีอุณหภูมิติดลบ190องศาเซลเซียส ส่วนน้ำที่ผมกำลังเทอยู่นี่อยู่ที่อุณหภูมิห้อง15องศาเซลเซียสนะครับ ครับเอาละเต็มพอดีเลยฝาปิดอยู่ไหนเนี่ยฮะ อยู่ไหนอยู่ไหนไปวางไว้ไหนอ้าวอยู่นี่อ้าว ปิด ครับขอโทษที่ทำให้ผิดหวังเพราะว่าวันนี้จะไม่มีใครเป็นอะไรทั้งนั้นครับด้วยเหตุผลทางด้านความปลอดภัย Professor ลูคิงเกอร์จะเป็นผู้ทำการทดลองในตู้กระจกกันกระสุนนี้ครับเชิญเลยครับ ผมหลบทางนู้นดีกว่า โอ้ทำได้ดีมากลูคิงเกอร์รออีกเดี๋ยวเดียวครับอีกเดี๋ยวเดียวเท่านั้น รออีกเดี๋ยวเดียวครับผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าเท่าไหร่นะฮะ ต้องรอครับอีกนิดนึงครับ โอ้โหดูสิครับ
อะไรอ่ะ
มองไม่ทันเลย
เสร็จแล้วเหรอ
เละ
ยังไม่ทันได้ดูเลยอ่ะ
เออใช่
เอาละครับ
โอ้
โอ้โห โอ้ร่องรอยแห่งความสยดสยองดูเหมือนรูจากกระสุนปืนเลยนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดแต่เพราะอะไรเมื่อสสารทุกชนิดได้รับความร้อนจะเกิดการขยายตัวและหดตัวเมื่อได้รับความเย็นครับแต่ว่ายกเว้นน้ำน้ำมีความหนาแน่นสูงสุดที่อุณหภูมิ 4 องศาเซลเซียส ถ้าอุณหภูมิสูงกว่านั้นจะขยายตัวนะครับ และถ้าอุณหภูมิต่ำกว่านั้นก็จะขยายตัวเช่นกันนักฟิสิกส์เรียกคุณสมบัติที่ว่านี้ว่า anomaly ของน้ำนะครับ น้ำที่แข็งตัวอยู่ในลูกตะกั่วจะขยายตัวเมื่อได้รับไนโตรเจนเหลว ลูกตะกั่วไม่สามารถต้านทานแรงดันนี้ได้ ส่วนน้ำกับน้ำแข็งจะมีน้ำหนักต่างกันหรือไม่ ผมจะแสดงให้คุณดูนะครับ ในโถแก้วใบนี้คือน้ำ4 ลิตร ถ้าทำให้แข็งตัวขึ้นจะเห็นได้ชัดว่าน้ำหนักของน้ำเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวผมจะวางเทียบดูนะครับ เอาละครับ อ้าวมันสูงขึ้นด้วยนะครับ มาดูที่น้ำหนักกันบ้างนะครับ เริ่มที่น้ำก่อน ชั่งพร้อมแก้วแล้วหนัก 5,276 กรัม แล้ว นี่แหละ ก็ 5,276 กรัมครับ น้ำในแก้วทั้งสองใบหนักเท่ากัน ผมก็เลยอยากรู้แล้วว่า แขกรับเชิญของเราตอบได้แม่นเหมือนตาชั่งนี้ไหมครับ คุณเอริชมันครับ